สาวปราง กัญญ์ณรัณ รับมีคนมาจีบค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่หลายคนคงทราบดีว่า จับตาให้เป็นคู่จิ้นกับปั้นจั่นปรมะไปแล้วล่ะค่ะ ชาวเน็ตเชียร์ตั้งแต่บุพเพสันนิวาส ล่าสุดสาวปรางเองมาร่วมงานที่ชั้นหนึ่งศูนย์การค้า ได้มีการสัมภาษณ์เผยความรู้สึกถึงกระแสจิ้นกับปั้นจั่นค่ะ ก่อนจะเผยว่ามีโอกาสพัฒนาไปหรือไม่โดยงานนี้ก็ได้มีโอกาสสอบถามเข้าไปถึงผลงานเธอนะคะ เธอก็บอกว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวไว้พร้อมเมื่อไรจะบอก ตอนนี้โฟกัสแต่งงานถูกไหม ใช่ค่ะ มันมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะทำแล้ว พอเราโสดมันมีเวลามากขึ้น ทุ่มเทกับมันได้มากขึ้น จริงไหมที่เขาบอกว่าคนโสดมักจะงานรุม ก็อาจจะจริงนะคะ เพราะตอนนี้มีหลายๆโอกาสเข้ามาเลย แล้ว happy in game ตอนนี้ไหม happy in game อย่างเดียว ใช่ค่ะแล้วรู้สึกอย่างไร พอลงรูปคู่กับปั้นจั่นคนเชียร์กันเยอะ ไม่คิดเลยว่าคนจะเชียร์ขนาดนี้ก็ดีค่ะ เป็นการโล่งใจ คือถ้ามีคู่จิ้นเป็นพี่ปั้นจั่น เป็นคนอื่นอาจเกรงใจเขานะ เขาอาจจะโดนดราม่าอะไรบ้าง แต่ถ้าเป็นพี่ปั้นเนี่ยเขาก็เชื่อว่าไม่มีใครไปดราม่ากับเขาแน่นอน คุยกับพี่เขาไหมก็คุยกันตลอดนะ แต่หนูชอบสัมภาษณ์เขานะ น่ารักมาก พี่ปั้นบอกว่าเขาเนี่ยเป็นตัวหลอกให้เราตลอดใช่ค่ะ ก็คือตลอดชีวิตตลอดไปเลย เขาบอกเขาจะรับหน้าที่นี้เอง ตกลงกันแล้วใช่ไหม มีโอกาสลื่นล้มสะดุดไหม ไม่มีค่ะ มีคนมาเม้นผีผลัก อย่าผลักเลย ไม่เอาไม่เอา เป็นพี่น้องที่สนิทกันมาก แต่ตอนเนี้ยเขาเองก็โสด เขาบอกว่าถ้าตอนถ่ายละครตอนนั้นเราโสด เขาจะขยี้ยิ่งกว่านี้อีก พี่ปานก็นิสัยเสียมาก ตอนนั้นเนี่ยมีฉากเลิฟซีน แล้วพอดีตอนนั้นยังอยู่ในช่วงที่ไม่โสด เสียดายเนอะ ประกาศไปแล้วไม่งั้นพี่จะสุดๆเลย อย่างพี่ปั้นจันเนี่ยรักแบบพี่ชายเลยใช่ไหม เหมือนคนในครอบครัวค่ะ พี่ปั้นจันเองคุยกันแบบทุกเรื่อง เวลาเขามีอะไร เขาจะโทรมาคุย จะนัดกัน คุยกันได้ทุกเรื่องจริงๆ ฉะนั้นคงเป็นเหมือนคนในครอบครัวแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สาวปรางเองเปิดเผยค่ะ